โอเคครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องดองกิโอเต้แฟมิลี่นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว S บวกเมาโก้นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับเวล100นะครับ แต่จริงๆพี่มีเวล80นะครับ แต่วันนี้ ด่านเข้ามาใหม่นะครับ ในวันที่ 4 มกรานะครับ ก็มีด่านที่เราสามารถเลือกตัวละครของเรานะครับ ในคลังของเราทุกตัวนะครับ จะเป็นเวล100ทุกตัวนะครับ พี่เลยถือโอกาสนี้มารีวิวนะครับเมาโก้บวก S นะ S บวกเมาโก้นะครับเวล100นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจดองกิโอเต้จบนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากเห็นพี่รีวิว ROV Free Fire หรือว่าเกมอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปดูกันเลยครับผม ก็นี่ครับ Challenge Battle นะครับ ก็เป็นด่านใหม่นะครับ นี่ผมได้เลือกเซตไว้แล้วนะครับ เป็นดองคิโอเต้กับ S บวกมองโก้นะครับ ก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ที่พี่เอาโดฟามิงโกมานะครับเพราะให้ตรงกับ character ช่องพี่นะครับ ช่องพี่ก็ รูปโปรไฟล์ก็เป็นดองกิโอเต้นะครับ Family ดองฟิโอเต้โดฟามิงโกนะครับ ก็ เลยเอาโดฟามิงโกมาเป็น ยืนคู่กันนะครับ แต่ผมก็จะเอา เอสมารากีกู้เมาโก้นะครับ ลงเล่นนะครับ ผมก็นะครับ ทีมผมก็จะมีทางด้านกาตาคุริสโมเกอร์ แล้วก็เชียงคุดนะครับ แต่ทีมฝั่งนู้นยังไม่รู้นะครับ ว่าเอาตัวไหนมานะครับ ก็ ค่าพลัง 73,000นะครับ ก็ได้อยู่ได้อยู่ 70,000 เจาะ72,000นะครับ มี CP0 แล้วก็ลูฟี่ อุซบลูฟี่นะครับ ลูฟี่เป็นลูฟี่กู้โลทั้งสองตัวนะครับ มาดูนะครับ S กู้มอโก้กับลูฟี่กู้โลนะครับ ว่าใครจะโอดกว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะไปยึด ตรงดีก่อนนะครับ ตรงหนึ่งก็เป็นทางด้านคาตาคุรินะ เชียงลาดนะครับโอ้โหสโมเกอร์ตามมาครับ เปลี่ยนเป้าหมายเป็น C นะครับโอ้ยิงแล้ว โอ้โห หนีไม่ทันนะครับ ไปใช้ skill นี้ครับเลยหนี skill ของอุซบไม่ทันนะครับหาเพิ่มเลือดนะครับ โอ้กดตันพอดีเลยครับเมื่อกี้ อ๋อยืนนิ่งยืนนิ่งก็ตายดิครับ โอ้โห นี่ครับความเคียนนะครับ ก็คือสามารถ ชกระยะไกลได้นะครับ นี่แน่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  โอ้ตายครับ แบบนี้ตายครับ เอาอีกทีนึงอีกทีนึง ซ้ำครับซ้ำศพ ครับเราก็ไปยึดตรงนี้นะครับตรง B นะครับผม โอ้ตามมาหนึ่งนะครับไม่กลัวไม่กลัวโอ้โหเดี๋ยว skill 2มาแล้วนะครับ เดี๋ยวโอ้โห รู้นี้กดใช้ดีกว่านะครับ แสงมาเราจะกดใช้ตอนนี้นะครับ โอ้มันจะเคาน์เตอร์เรานะครับ เดี๋ยวเรามายุบหลังนี้ก่อนนะครับอุซบโซเอคิงเหรอโซเอคิงโอ้โห มาครับมันมาครับ กดตัดโอ้โหโอ้นี่ไงนี่ไงเคาน์เตอร์นะครับ ต่อยต่อยนี่ก่อนครับตั้งหลักก่อนนะครับ นี่ต่อยต่อยต่อยโอ้สู้เจงไม่ได้นะครับ เคาน์เตอร์มาโอ้โซเอคิงเสือกครับ มาต้องตายได้เลยจังหวะนี้โซเอคิงมาครับโอ้โห ว่าไงกาตาคุริ ครับตั้งโล่ก่อนนะครับ ยิงไม่เข้าครับจังหวะนี้ยืน โอ้กาตาคุริกวางมันต่อยต่อยต่อยครับโอ้กาตาคุริกวางเราโหดกว่านะครับ ให้โมโก้กันลูกกระสุนกับกันมัดให้ก่อนนะครับ ยืนนานนะครับ skill 2โคตรนานเลยครับตายครับ โอ้เหลือ1 นาทีงั้นผมขอรีวิวเปลี่ยนไปเป็นรีวิวโดฟามิงโก้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ไป ต้องไปเน้นยึดตรงนะครับเพราะ กำลังจะแพ้แล้วครับ ก็เดี๋ยวไปยึดตรงของ โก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 อุ้ยจะแพ้ว่ะ กาตาคุริเราตึกครับยังไม่ตายดีนะครับกาตาคุริ เรารีบหนีก่อนนะครับ นี่ ไม่โดนสักตัวนะครับ โอ้กาตาคุริกวางเราครับโอ้โหทางวันนี้มันชุลมุนครับมองไม่ทัน โอ้โหสู้ไม่ได้เลยครับดูฟี่ของผม ไปดึงตรงดีกว่าครับโอ้โห ใครวะตามมาตัวหนึ่ง อ๋อ CP0 ใช่ไหมนี่ครับจุกครับจุก โอ้โหไม่ไหวครับ จุกใช่ไหมจุกใช่ไหมโอ้โห แรงเกิน โอ้โห โอ้โหนะครับ เกือบวินาทีสุดท้ายนะครับ ก็ชนะไปนะครับใครที่ ว่าผมรีวิวน้อยหรือว่ายังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะรีวิวแบบนี้นะครับ ก็ได้ที่2นะครับก็เพราะผมไม่ค่อยดึงตรงแล้วก็เฝ้าตรงน้อยด้วยนะครับ ก็นี่ครับต้อง ก็ผมว่าโอดอยู่นะครับเอ็ดมาลาคีนะครับอยู่ที่คนเล่นนะครับ ถ้าเน้นป้องกันนะครับก็ตัวนี้นะครับมีทั้งเคาน์เตอร์แล้วก็ skill ป้องกันนะครับก็ถ้าแรงๆเหมือนแสงปาดมาก็ ป้องกันได้ครั้งเดียวนะครับก็โล่จะหายนะครับแต่ว่าตีธรรมดาหมวกของอุซบรู้สึกว่าจะได้เรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปในตอนต่อไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เกมในมือถือหรือว่าใน PC ก็ได้นะครับ ในคอมนะครับอยากให้พี่รีวิว PB GTA PUBG ในคอมนะครับ บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้นะครับ แค่ให้น้องๆบอกนะครับผม ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย